สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมบรรยากาศบ้านโมเบล สวัสดีตอนค่ำๆบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับนี่แม่แม่บรรยากาศบ้านโมเบล แดดส่องเลยนะครับ วันนี้แดด แดดลงมาเร็วนะครับ พระอาทิตย์ วันนี้ตอนเย็นน่าจะได้ทานต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยว่า ต้นกล้วยสวยๆ นะครับนี่แม่แม่ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมบ้านสาวอ้วนนะครับน้องโชคก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับ บรรยากาศบ้านโมเบล อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสวยๆ เมื่อวานไปนะครับกับควานเคนกับควานแบงค์นะครับแม่แม่สามท่าน สามคน แล้วก็ได้ก้านมะพร้าวนะครับ มาหนึ่งรถเลยนะครับ วันนี้ ก็จัดนะครับสงสัยวันนี้จะได้ทานต้นกล้วย สวยๆนะครับ สาวอ้วน สาวอ้วนวันนี้จะไปนะครับ ไปช่วยบ้าน พายภูผานะครับแม่แม่ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ้านโมเบลด้วยนะครับแม่แม่มา พูดคุยกันนะครับแม่แม่ในตอนช่วงค่ำๆนะครับ อยู่ที่บ้าน นะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ จุดเดิมนะครับ รวมตัวพลช้างนะครับ หลายเชือกเลยนะครับ ไปช่วยบ้านภูผานะครับ สร้างบ้าน แม่แม่ก็เข้ามาให้กำลังใจน้ำแน่เด้อครับแม่แม่อันนี้ก็จะเป็นเชือกของ จะเป็นของแม่เป้หรือว่าของแม่ เอฟ ซี ของน้ำมนต์เนาะนะครับน้องโชคก็ยังไม่ได้ถามเลยนะครับนี่แม่แม่ เพราะว่าปูเป้ใส่ไม่ได้น่าจะให้ โมเบลนะครับแม่แม่ใส่ได้แต่ว่าคอกว้างเขาก็เลยมาให้โมเบลใส่ สาวสวยแห่งทราชวันนี้นะครับ เก็บขยะเรียบร้อยนะครับแม่แม่ ขยะเราก็มีประโยชน์นะครับ เอามาตากไว้นะครับ เอาให้นะครับไล่ยุง เอามาตากไว้ให้แห้งนะครับ เศษ เศษหญ้าเอาไว้จุดยุงให้โมเบล แล้วก็จุดยุงให้น้องวัวนะครับนี่แม่แม่บรรยากาศ บ้านโมเบล สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับโมเบล มันไม่มีอะไรหรอกโมเบลเอ้ยมันไม่ยังดอก มีแต่หญ้าแล้วอยู่นี่